สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยเหมือนเช่นทุกคลิปค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาให้ แล้วก็รวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบด้วยนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่ามาคลายเครียดกันหน่อยนะ หลังจากผ่านดราม่ามาหลายคลิปแล้วอะคลิปนี้มาคลายเครียดกับน้องออมบ้างค่ะ น้องออมนี่ชอบไลฟ์เนอะไลฟ์บ่อยจนกระทั่งแฟนๆชาวจีนก็ชอบดูน้องออมไลฟ์นะ ล่าสุดตามหน้าปกเลยค่ะ ไม่ใช่แค่หลิง น้องหลิงกับน้องออมไปแจ้งเกิดที่ประเทศจีนนะ ตอนเนี้ยบุคคลปริศนาที่แจ้งเกิดตามไปด้วยเพิ่งโด่งดัง แจ้งเกิดตามมาติดๆเลยก็คือ ใครรู้ไหมคะ น้องกวางค่ะ น้องกวางคือใคร น้องกวางก็คือเพื่อนสนิทของน้องออม ที่ชอบมาไลฟ์คู่กันแล้วมันฮาดีอ่ะ คนชอบดูแฟนๆชาวไทยก็ชอบดู แฟนจีนก็ชอบดู เขาบอกขำนะ น้องกวางมาทีไรคือขำนะอ่ะ มาฟังคลิปเสียงที่น้องออมไลฟ์กับน้องกวางกันหน่อยนะคะ นี่น้องออมก็พูดเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้เลยค่ะ
Don't forget to support กวาง for the ticket เอ่อตั๋ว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 ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ก็ ticket นั่นแหละ
For the airplane ticket so he can go to China and find
Some boyfriend
China husband, yeah.
<laughs> Chinese husband.
ใช่ Chinese boyfriend.
So if you want me to have a Chinese boyfriend, so you can support me by donating some money to buy our ticket <laughs> ticket flight to go to China and find some boyfriend. Yeah, it just I know that it's my dream to have a Chinese boyfriend. เออ แกมีคนเอา stream ฉันตอนเนี้ยไปแชร์ที่เว่ยป๋อคนดู400,000อะ
นะ และนี่ก็คือที่น้องออมพูด มันคือน้องออมอ่ะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ ประมาณว่าช่วยสนับสนุนเพื่อนออมด้วยค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ ต้องบอกก่อนว่าน้องกวางเนี่ย คนจีนอ่ะเขาเรียกน้องกวางแล้วนะ มีชื่อเรียกน้องกวางว่าไทลาหยูนะคะ ไทลาหยูคือแปลว่าอะไร คือเท่าที่เอไปหา หรือว่าถ้าใครรู้มาแนะนำเพิ่มเติมได้นะ เท่าที่เอไปหาก็คือเขาเรียนเสียงจาก เดี๋ยวนะ ไอดอล จะว่าไอดอลไหมอ่ะ คนดังทางสื่อโซเชียลของประเทศจีนตอนนี้อ่ะ นะ ซึ่งจริงๆเขาชื่อว่า ซ่างลาหยู ช่างลาหยูนะคะ กับเสี่ยวอิง ก็คือเป็นคู่ พูดภาษาชาวบ้านนะ คู่ผัวเมียที่ดังในสื่อโซเชียลจีนนะคะ แล้วเขาบอกว่าน้องกวางอ่ะ ดูแล้วหน้าเหมือนซ่างลาหยูคนนี้แหละ นะ คนดังของจีนเขาก็เลยเรียกว่าไทลาหยู เพราะไทอันนี้แปลว่าไทยไง แปลงนิดนึง เขาเรียกน้องกวางเพื่อนน้องออมว่าไทลาหยูนะ น้องออมบอกว่าอย่าลืมช่วยกัน support เพื่อนออมด้วยนะคะ เกี่ยวกับค่าตั๋วเครื่องบิน นะคะ ค่าตั๋วบินไปไหนก็คือค่าตั๋วไปหาผัวจีน <laughs> นะ ช่วย donate เพื่อนกวางด้วยนะคะ จะหาเงินค่าตั๋วไปจีน นะ น้องออมก็ช่วยพูดเป็นภาษาอังกฤษชักชวน แล้วน้องออมก็พูดว่า เนี่ย ตอนนี้นางก็จะได้ไปประเทศจีน ไปหาสามีจีนได้แล้วสักทีหนึ่งนะ ถ้ามีเงินพอ แล้วน้องกวางก็เลยพูดว่า ไปหาผัวประเทศจีน ผัวชาวจีนว่างั้น น้องออมก็บอกประเทศจีน แฟน boyfriend นะ ก็คือแฟนชาวจีน น้องกวางก็เลยเสริมขึ้นมาว่า เนี่ย ฉันนะอยากจะได้แฟนคนจีนน่ะ ฉันอยาก น้อง โทษนะคะ น้องกวางเลยพูดว่า ฉันอยากได้แฟนจริงๆนะ ดังนั้นน่ะ พวกเธออ่ะช่วยกันนะ โดเนทเงินให้หน่อย ฉันจะได้เอาเงินไปซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วฉันจะได้ไปประเทศจีนไปหาแฟนไง น้องออมก็ขำ นะ กิ๊กกิ๊กกักกักอยู่ข้างๆ แล้วก็มีคนโดเนทมาเรื่อยๆเลยนะ แล้วน้องกวางก็เลยพูดว่า ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว ฉันน่ะมีความฝันอันนึงก็คือ ฉันจะไปหาแฟนชาวจีน แล้วน้องออมก็ขำใหญ่ แล้วก็เลยมีคอมเมนต์หนึ่งนะ เขียนขึ้นมาว่า ไปเฉิงตูสินะ เป็นดินแดนแห่ง คล้ายๆ ยังไง คล้ายๆสีลมซอย5อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม หรือว่าก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นดินแดนแห่งเกย์อะไรประมาณอย่างเงี้ย ต้องไปเฉิงตูสิ แนะนำให้น้องกวางไปเฉิงตูในคอมเมนต์ค่ะ แล้วเขาก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะมา แล้วน้องออมก็ ก็จบไปด้วยเสียงน้องออมอย่างนี้ นั่นล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ชาวจีนก็ชอบกันใหญ่ คือมันขำไงยุคนี้อย่าไปเครียดเยอะใช่ป่ะ เขาชอบอะไรขำๆกัน แล้วแบบ เขาดูไลฟ์น้องออมแล้วเขาก็ขำกันน่ะนะคะ น้องออมกับน้องกวางเนี่ย เป็นแนว feeling เพื่อนคุยเพื่อนแล้วมันขำดี คลายเครียดดีนะ คราวนี้เรามาดูกันนะว่าแฟนๆชาวจีนเขา คอมเมนต์กันว่ายังไงบ้าง มาก่อนเลยค่ะ เขาบอก อ้าว เฉิงตูของเราเนี่ยมันดังอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะมานะคะ บอกเฉิงตู เฉิงตูที่เป็นดินแดนที่แต่ก่อนถ้าไปเฉิงตูก็คือไปดูหมีแพนด้าแหละ เฉิงตูเสฉวนนั่นแหละ นะ แต่ตอนนี้หลายคนก็เพิ่งมาบอกว่าในจีนนะ อันนี้เขาไม่จากชาวจีนบอก อ้าว เฉิงตูเขาดังเรื่องอย่างนี้เหรอ คนก็เลยเข้ามาตามกันนะคะ บอกว่า ก็ไม่ได้ยินเหรอ ที่เขาคุยกันน่ะ จากเสฉวนเองก็คือคนของเฉิงตูนี่แหละ ก็บอก มีชื่อเสียงด้านนี้ <laughs> นะคะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์ขำๆไป นะ มันก็คงเป็นอะไรที่คนจีนเขาก็รู้กันน่ะ นะ ว่าเอก็เพิ่งรู้นะว่าถ้าเรื่องอย่างนี้ต้องไปที่เฉิงตูนะคะ แล้วมีคอมเมนต์จากหยุนหนานบอก เอ๊ะ เท่าที่ดูเขาไม่ได้บอกว่าจะไปมหาลัยหยุนหนานหรอ คนที่หยุนหนานก็เลยเข้ามาบอกว่า จริงหรอ จริงหรอ ตกลงจะไปไหนกันแน่นะคะ แล้วจากฮ่องกงก็บอกถ้าไปเฉิงตูก็มีที่เดียวอะเทียนฝูต้าเต้า ก็คงเป็นชื่อสถานที่เขาคงรู้กันนะคะ เป็นสถานที่ท้องถิ่นที่เขารู้กันนะ จากเสฉวน คือเสฉวนน่ะ อยู่ในเฉิงตู จะไปดูหมีแพนด้าต้องไปเสฉวน เป็นแหล่งกำเนิดของหมีแพนด้า ตอนนั้นเราก็ดังกันตรงหมีแพนด้าเนอะ เอก็เพิ่งรู้ว่าดังด้านนั้นด้วยนะ คนจากเสฉวนก็เข้ามาบอก มาเลย มาเลยออม มาเฉิงตูเลย คนเสฉวนมาติดติดกันเลย มาเลยค่ะออม มาเลย อยากให้ออมมาอะไรอย่างเงี้ย เสฉวนเข้ามากันใหญ่เลยนะ แสดงว่า ซีรีส์รักซ่อนใจนี่คนเสฉวนดูเยอะค่ะ แฟนๆเสฉวนเข้ามาเป็นสิบสิบอ่ะ บอกมาเลยออมมาเลยนะ แล้วคนจากกวางซีอยู่ดีก็คงหมั่นไส้อะค่ะ นะเลยบอกว่า เดี๋ยวไปเฉิงตูก็โดนจับกินหรอก <laughs> นะคะ เขาก็แซวๆกันนะ ก็ขำดี แล้วจากเสฉวนเขาเข้ามาอ่านเขาก็หัวเราะฮ่าๆนะคะ เขาหัวขำอะค่ะ คนอื่นน่ะไม่รู้นะ แต่ถ้าเป็นฉันน่ะ ฉันจะลากออมเข้าไปเคี้ยวเข้าไปกลืนกินให้อยู่ในท้องเลยก็คือชอบมาก ชอบมาก เซี่ยงไฮ้ค่ะ เซี่ยงไฮ้เลยบอกว่า สุดท้ายก็ส่งไปให้เมืองเกย์อะไรอย่างเงี้ยนะ คนเสฉวนเองก็มาเข้ามาบอกว่า เอ้ยไม่ต้องหรอก ถ้าจะมานะ ก็แพ็คกระเป๋ามาเลย ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาก ก็คือเวลคัมสุดๆ ถ้าน้องออมจะมานะคะ คนจากเหอหนานบอก เอ๊ะ ไม่ใช่ต้องไปฉงชิ่งหรอ ได้ยินว่าโรงแรมที่เฉิงตูจุดจุดจุด อันนี้ไม่รู้ยังไงนะคะ เขาก็คงรู้กันนะคะ ในหมู่คนจีนเขา นี่จากกุ้ยโจวบอก ไปเสฉวนไม่ได้ น้องออมเหมาะกับฉงชิ่งมากกว่า นะ อันนี้เขาเกทับกันค่ะ ระหว่างฉงชิ่งกับเฉิงตูนะ ว่าใครจะได้น้องออมไป เทียนจินเข้ามา เทียนจินเข้ามา เขาบอกว่าไม่อยากคิดเลย ถ้าน้องออมมาเฉิงตูจริงๆอ่ะ จะตกไปได้กี่คนนะ จะตกคนเป็นแฟน คนอยากเป็นแฟนน้องออมเยอะอะ ความหมายอย่างเงี้ย ไม่อยากจะคิดเลยถ้าน้องออมมาจริงๆนะ จะตกแฟนไปได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นับไม่ถ้วน นะ จากกุ้ยโจวเข้ามาบอกว่า ไทลาอยู่ก็คือน้องกวางอะค่ะ รู้ตลาดเมืองจีนดีมากเลยนะ นะคะ จากซันซีบอก น้องกวางเป็นหรอ นะคะ คนหนึ่งก็เลยเข้ามาบอก ก็เห็นน้องออมเรียกน้องกวางว่าชีอ่ะ ใช้คำว่าชี ไม่ใช่ฮีนะคะ ก็น่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนสาว เจ้าเชียงบอกว่าไม่รู้แหละ อันดับแรกอ่ะ น้องออมต้องมาหาแฟนที่เป็นผู้หญิงของชาวจีนก่อน ต้องมาหาดี้อ่ะ ทอมดี้ก็ต้องมาหาดี้ก่อน มาหาดี้ชาวจีนก่อนนะ หรืออาจจะทอมก็ได้ก็คือแฟนชาวจีนที่เป็นผู้หญิงอ่ะ เอาไปคู่กับน้องออมอ่ะนะคะ จากหูนานเข้ามาขำใหญ่เลยบอกโหยน้องออมฟังเพื่อนน้องกวางพูดแล้วก็อดขำไม่ไหวเลยเนอะ ได้ยินเสียงกิ๊กกักกักอยู่ข้างๆ นี่จากกวางตุ้งเขาบอกน้องออมมาดี รับประกันเลย ถ้ามาแล้วกลับออกไปยังเป็นโสดนะ ฉันยอมแพ้เลย ความหมายก็คือไม่มีทางที่น้องออมจะกลับไปมือเปล่าอ่ะนะ ถ้าน้องออมมา กุ้ยโจวขำมากบอก ไปเฉิงตูไปหาแฟนผู้ชายเนี่ยนะ นะคะ นี่ออสเตรเลียมาค่ะ ออสเตรเลียมาบอก support ให้น้องออมไปเฉิงตูจ้า นะ จากเสฉวนบอก น้องกวางมาเหอะมาเฉิงตูนะ เดี๋ยวฉันจะหาแฟนผู้ชายให้ นะ โอ้โพสต์นี้คนเสฉวนกับฉงชิ่งเข้ามาเยอะค่ะ มาไฟกันเองนะ จากเสฉวนบอกมาสิมาเฉิงตู รับรองว่าน้องกวางจะต้อง สนุกสุดๆนะ ฉงชิ่งบอกว่า ให้น้องกวางมาที่ฉงชิ่ง แล้วเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก นะ จากกวางตุ้งเข้ามาบอกว่า ทำไมฉันเหมือนได้ยินเสียงน้องออม อืมอืมอืมตลอดเลยอ่ะ เนี่ยหวังว่าจะมีคนนะ ตอบน้องกวางทีนึงว่า ให้มาที่เฉิงตูดีที่สุด นะคะ แล้วก็มีคนสงสัยว่าเพื่อนน้องออมคือผู้ชายใช่ไหมนะ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบให้ค่ะบอกว่าเป็นสาวสอง นะ จากเจ้อเจียงคนหนึ่งก็แท็กไปหาเพื่อนแล้วบอกว่าเนี่ยเธอไปอยู่กับน้องกวางนะ ส่วนออมเดี๋ยวฉันดูแลเองนะ เอาเข้าไป แล้วก็มีแต่คนเข้ามาขำโพสต์นี้กันแบบเยอะเลยนะ หลายคนก็บอกว่าเฉิงตูดังใหญ่แล้ว เฉิงตูดังใหญ่แล้วจากนะ กลายเป็นรู้กันไปเลยอะว่าเฉิงตูดังในเรื่องนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นที่คุยกันสนุกสนาน100กว่าคอมเมนต์อะชอบมาก นะเขาบอกเขาเพิ่งฟังเหมือนกันเขาบอกขำสุดๆเอาออมาเฉิงตูเลยเดี๋ยวฉันซื้อค่าตั๋วให้ นะ นี่จากซานโตบอกเมื่อคืนฉันดูอันเนี้ยขำมาก เอาดูได้จากไหนอ่ะนะ บางคนหลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าได้ยินว่าจะไปหยุนหนานไม่ใช่หรอจะไปเรียนที่มหาลัยที่หยุนหนานน่ะ อันนะอันนี้ใครรู้ก็บอกหน่อยมีข่าวไหมคะว่าน้องออมจะไปเรียนต่ออันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจนะ เนี่ยมีแต่คนเข้ามาขำทั้งคู่บทสนทนาที่เขาคุยกัน อันนี้น่าสนใจจากเจียงซีบอกว่า ดูไปแล้วว่าดาราไทยอ่ะเกี่ยวกับเรื่องการขอโดเนทอะไรอย่างเงี้ยทำกันแบบโอเพนได้เลยเนาะนี่ถ้าเป็นวงการบันเทิงที่จีนนะ ใครทำอย่างนี้นะโดนด่าแน่ๆเลยแบบขอของขวัญจากแฟนๆอ่ะ นะโดนด่าได้ง่ายๆเลยโดยเฉพาะศิลปินผู้หญิง นะคะ อันนี้เราก็เพิ่งรู้นะ คราวนี้จากหูหนานก็เลยเข้ามาบอกว่า ศิลปินชาวไทยอ่ะค่าตัว ไม่ได้เท่ากับ ชาวจีนเนาะไม่เท่ากับศิลปินชาวจีน เล่นเรื่องหนึ่งทีโอ้โห ปาเข้าไปค่าตัวเป็นล้าน10 ล้านอะเป็นล้านล้านอะนะ เขาบอกค่าตัวศิลปินชาวจีนอะเล่นเรื่องหนึ่งอะเป็นหลักล้านนะคะ จากฝูเจี้ยนอีกคนก็เลยเข้ามาสำทับว่า ดารานักแสดงชาวไทยค่าตัวไม่เยอะ นะแต่จริงๆแล้วอันนี้น้องออมไม่ได้มาขอโดเนทอะไรอย่างนั้นนะเขาก็คือขอโดเนทขำๆให้เพื่อนเขาอะนะคะ นะ นี่แล้วมีคนเอารูปน้องออมมาอย่างนี้ ทำหน้าแบบเท่ๆนะคะ คนนี้หัวเราะบอกว่า อย่างนั้นน้องออมกับเพื่อนเนี่ย น่าจะมี จุดหมายเดียวกันนั่นก็คือคนจีนนั่นแหละนะ แต่เท่าที่รู้น้องออมมีบอกด้วยเหรอว่าจะไปหาแฟนที่จีน <laughs> นะอันนี้ไม่รู้เขาตัดมาสั้นๆนะ ก็จะมีแต่ได้ยินน้องกวางนี่แหละ นะหาค่าตั๋วไปหาผัวจีน นะเป็นสโลแกนของเขานะคะของน้อง นี่คนนี้เข้ามาพูดให้ความรู้เหมือนกันนะเราก็ฟังไปขำๆไปแล้วก็เรียนรู้ประเทศจีนไปด้วยนะเขาบอกว่า มันเคยมีคนกล่าวไว้ไม่ใช่เหรอว่าเฉิงตู นอกจากเสาโทรศัพท์แล้วที่ตรงอะนะ นอกนั้น มันก็โค้งไปหมดแหละอันนี้เป็นคำเปรียบเทียบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเฉิงตูเนี่ย เป็นเมืองที่มีเยอะที่สุดในประเทศมีอะไรเยอะก็คิดกันเอานะคะ ฉันพูดอย่างนี้คงไม่มีใครคัดค้านนะก็คือถ้าให้เอแปลความหมายก็คือ คำพูดคำสุภาษิตของเขาก็คือในเฉิงตูทุกอย่างตรงไม่ใช่ทุกอย่างมีตรงอยู่อย่างเดียวคือเสาโทรศัพท์ที่ตรงนอกนั้นน่ะ มันโค้งมันหมดมันบิดเบี้ยวไปหมดนั่นก็หมายถึงว่าเขาเปรียบเทียบว่ามีเกย์เยอะมีรักร่วมเพศเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะก็คือเขาเป็นที่รู้กันของชาวจีนอ่ะนะตอนนี้เราก็เพิ่งรู้ไปด้วย คนเสฉวนก็เลยมาบอกว่า คนเสฉวนก็คือคนเฉิงตูนะเขาเลยมาบอกว่า ฉันได้ยินว่าฉงชิ่งเยอะที่สุดนะ ก็ไม่รู้แต่เราก็คนไทยเราก็เรียนรู้ไว้ว่าฉงชิ่งเฉิงตูนะคะเป็นเมืองแห่งสายรุ้งละกันพูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ไปนี่ เฉิงตูกับฉงชิ่งเนอะค่าตั๋วน่าจะแบบ หาที่นั่งได้ยากแล้วล่ะอยากจะไปกันไปสำรวจหน่อยว่าจริงหรือเปล่าใครไปมาแล้วหรือว่ามีความรู้เรื่องนี้อยู่แล้วก็มาแชร์ข้อมูลกันได้นะคะถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ อันนี้จากญี่ปุ่นเขียนมาอย่างนี้ เขาบอกอย่างนี้ สองคนนี้เนี่ยเขา crazy เนอะ คนหนึ่งชอบผู้หญิงจีน อีกคนหนึ่งชอบผู้ชายจีน แต่ถ้าเป็นฉัน ฉันก็เลือกออมอ่ะ ห้ามแย่งด้วยนะ เมื่อกี้เอก็ไปเจออีกโพสต์หนึ่งนะ เขาเขียนมาอย่างนี้ มีประเทศจีน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอหาแป๊บหนึ่ง อันนี้ต้องฟังกันดีๆนะ เดี๋ยวนะ มีคำพูดอย่างนี้ ผู้หญิงชาวญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็ประเทศจีนเนี่ย หากอยากจะแช่งใครสักคนที่แบบแสบสันสุดๆเนี่ย นั่นก็คือแช่งให้ได้แฟนเป็นคนจีน แล้วก็หัวเราะ <laughs> แปลว่าอะไรนะ ก็คือชาวเอเชียตะวันออกด้วยกันน่ะ ญี่ปุ่น เกาหลี คนจีนน่ะ เขาไม่เห็นว่าผู้ชายจีนจะดีอ่ะ ที่จะเอามาไม่ดีพอที่จะเอามาเป็นแฟนอ่ะ เพราะฉะนั้นหากอยากจะแช่งใครก็คือขอให้เธอได้ผัวจีน ถ้าพูดอย่างเงี้ย พูดกันให้เข้าใจ ขอให้เธอได้ผัวจีน อ่ะจริงเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ เขาพูดมาอย่างนี้นะ แต่เขาก็หัวเราะนะ อาจจะแกมเล่นแกมจริงหรือเปล่า ใครมีนะ สามีจีนแฟนจีนยังไงแล้ว มันดีไม่ดียังไงก็มาแชร์กันได้นะ แต่เนี้ยเขาบอกมีคำกล่าวหนึ่งเขาพูดมาอย่างเงี้ย จะเถียงหรือจะสนับสนุนเข้ามาว่ากันได้นะ อ่ะ วันนี้ก็ปิดท้ายกันที่คำพูดขำๆของคนจีนเขาอย่างนี้ละกัน ก็เหมือนกับว่าได้เรียนรู้วัฒนธรรมเขาไปด้วยนะคะ อ่ะ ก็นะ คลิปนี้เป็นคลิปขำๆค่ะ นะ ขอให้สุขสันต์บันเทิงในวันแม่ เทศกาลวันแม่อย่างนี้นะคะ อ่ะ ใครมีคอมเมนต์ยังไง เห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือว่ามีความรู้อะไรที่อยากจะมาแชร์กันได้เลยนะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ